ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีแฟนบอล เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ ก็ท่านที่ผ่านมา ชมคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ภารกิจวันนี้นะฮะวันนี้ผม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 ก็อยากจะได้ตัวใหม่นะฮะ อยากได้ตัวใหม่ อยากได้ตำแหน่งนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนตำแหน่ง อ่า C A M นะฮะตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ผมจะเปลี่ยนกาก้าฮะ วันนี้ผมมีดูมีดูมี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 นักเตะในดวงใจอยู่แล้วนะฮะ เป็นนักเตะของ อ่าตัวนี้ฮะ ศูนย์ฟุตบอล แล้วก็ เนี่ย ตัวนี้ นี่ฮะ เบอร์ลิงแฮมนะฮะตัวนี้ร้อยหก ตัวนี้ตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม นะครับร้อยหกอ่าฝีเท้าเก้าสิบเก้าการยิงร้อยห้านะฮะ การส่งบอลเก้าสิบเจ็ดแล้วก็การเลี้ยงบอลเก้าร้อยห้านะฮะสภาพร่างกาย ตัวนี้ผมจะได้อยากได้ตัวนี้นะครับ คือตัวนี้ต้องแลกเปลี่ยนนะอ่าไม่ได้ซื้อนะครับผมผมผมมีแต้มอยู่แปดร้อยนะครับตัวนี้ แปดร้อยสิบ การแลกเปลี่ยนนักเตะไปดูที่ว่า คือผมมีนักเตะที่แลกครบแล้วนะฮะสามคนเนี่ยทั้งบนแล้วก็ตัวล่างเนี่ย ตัวล่างนี่ต้องใช้นักเตะ ที โอ ที ดับเบิลยู ดับเบิลยู เนี่ยฮะ อ่า โอ บี อาร์ เก้าสิบเจ็ด ขาดอยู่คนนึงนะฮะตัวนี้ ที่แรกผมจะเอากาก้า ซาก้าเนี่ยฮะ ซาก้าเนี่ยเตะดีนะฮะ <laughs> ไม่อยากเปลี่ยนนะครับผมก็เลย ต้องหาตัวเปลี่ยน คือตัวซื้อซื้อตัวใหม่นะ ผมต้องอ่าผมต้อง เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ผมต้องต้องซื้อ ซื้อนักเตะตัวพวกนี้ นะครับหนึ่งตัวต้องใช้อยู่แต้มอยู่ที่เก้าร้อยนะครับตอนนี้ผมมีแปดร้อยสิบแล้ว ขาดอีกร้อยหนึ่งนะฮะ ถูกตัวไหนก็ได้ครับที่ที่ที่อ่าที่อ่า โอ อาร์ ตัวร้อยเนี่ยเก้าเก้าร้อยเนี่ย ที่แรกผมจะเอาอ่าตัวเก้าเก้าเนี่ยมันราคามันถูกหกร้อยเนี่ยกลัวกลัวแลกไม่ไม่ผ่านนะฮะ ถ้าแลกไม่ผ่านเนี่ยคือแต้มผมศูนย์เลย <laughs> เหลืออีกร้อยเดียวนะ แล้วก็มาที่ หาแต้มก่อนนะครับหาแต้มพวกเนี่ย แมตช์สำคัญเลยตัวนี้ครับผมเล่นไปแมตช์หนึ่งแล้วนะฮะกว่าจะเล่นกันสามสี่ครั้งนู่นกว่าจะชนะได้ฮะ ก็ตัวนี้นะฮะเอาเป็นอ่าเรอัลมาดริดนะฮะ ยืนยัน เอา World Class นะครับเพราะมันจะได้อ่าแต้มในร้อยนึงนะ มาเลยเล่นนะครับ ดูซิว่าจะได้ผ่านไหม เล่นเอา World Class เนี่ยเล่นยากนะแต่ว่าผมจะเล่นจนจนผ่านนะ ก็คือก็จะอัดบ้างไม่อัดบ้างนะ ก็จะ <laughs> อยากหาตัวนักเตะเพิ่มครับ มาครับ ลาลิก้าครับ โอ้ มันมีเอ็มบัปเป้นะฮะแท่นเดิมเลย สี่สี่สองนะฮะ เริ่มเกมเอ็มบัปเป้ครับ เอาไม่ได้
And we're back underway for the second forty-five.
มาครับ เท้าก่อน
Jude Bellingham.
ไม่ผ่านครับ
Alvarez. Onto De Paul. Antoine Griezmann.
ชุบ
Real have it back now.
กลางมีครับ
Moving forward well.
ปึ๊บปึ๊บ หาจังหวะครับ ขวา ผมชอบเล่นทางขวาครับ เอ็มบัปเป้ครับ
Mbappe.
ยิงครับ จวด ครับเรียบร้อย
And there's the first goal of the match.
ฮะ หนึ่งศูนย์ครับ
Deadlock broken.
เอ็มบัปเป้ นี่
Well, we can see it again, and he does well.
ผมชอบเลี้ยงไปทาง ขวาก่อนนะฮะแล้วขวา
He shows great strength and balance to fend the defender off,
แล้วก็หักหลบขึ้นมาแล้วก็มันเป็น มุมมุม มุมยิงที่สวยนะฮะ
and then he slots it home. It's a really good goal, that.
นี่โอ้แม่หนึ่งศูนย์ครับหนึ่งศูนย์นาทีที่ ห้าสิบสามครับ
So it's one nil as the game restarts. Molina.
ไป หลังจะรั่วครับ
Now Molina.
ปุ๊บมงนี่ได้อยู่ครับ ได้อยู่
And that one goes out and away.
เอ็มบัปเป้ครับ หักไปครับ โอ้ยไม่ผ่าน กลางครับ เดี๋ยวนี้ครับ
Bellingham.
ขอก่อนครับโอ้ยไม่ได้ครับ ยังได้อยู่ครับ กลางมี
Vinicius Junior.
เอ็มบัปเป้ครับ ยิงไกลเลยตัวครับโอ้ ย
All the keeping that one out.
โอ้โห หัวเต็มข้อเลย ไม่ผ่าน
And it's been cut out.
<laughs> เอา
There's the turnover. Mendy.
ยังบอลไหมครับ กลางว่าง เบอร์ลิงแฮม
Jude Bellingham.
เอ็มบัปเป้ครับ
Kylian Mbappe.
ปุ๊บฟาวดิ ไม่ฟาวโอ้ย
Ball back with Atletico now. Throw in here for Atletico Madrid.
นาทีที่เจ็ดสิบสองแล้วครับ เรายังนำอยู่หนึ่งศูนย์ เบอร์ลิงแฮมครับ
De Paul.
ปึ๊บ อย่ารั่วนะหลัง โอ้ปึ๊บเอาตาย
Conor Gallagher.
แล้ว
And it's on now.
ตายแล้ว ตายแล้วอุ้ย
And the keeper just about able to deal with the danger.
เกือบ เกือบครับ เกือบ
Lenglet.
เกือบรั่ว
Gallagher. Bellingham.
แทงไปครับ
Mbappe. He's in here.
ยิง จวดเรียบร้อย
And there it is.
ฮะ
He's doubled up for the day.
สองศูนย์ครับ เป็นไง เป็นไงล่ะ เอ็มบัปเป้ ไม่ผิดหวังครับ เอ็มบัป เป
Well, if you watch this again, you can see he's under all sorts of pressure, but still manages to keep his cool and finishes it off well.
้ โอ้โห สวยงาม สวยงามสองศูนย์ครับ แปดสิบแล้วนาทีที่แปดสิบแล้ว
So off we go. two nil the score now.
มีลุ้น มีลุ้นมีลุ้น
Rodrigo de Paul. Molina.
มีลุ้นมีลุ้นไป
Perfectly anticipated. Really well won.
โอ้ส่งผิดครับเอ็มเปเป้ไม่ผ่านครับ
And he's got that one away.
ขวาว่างครับ ซ้ายว่างเอ็มเปเป้ปึ๊บโอ้โหปึ๊บโอ้โหไม่ผ่านฮะผิดแผนนิดนึงเอา
Antoine Griezmann. Oh, a great chance.
เฮ้ย
And away, they've got it clear.
อ่าเรียบร้อย
Well, that brings the match to a close.
ครับสองศูนย์
A frustrating day for the fans in attendance.
โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ได้แล้วได้แล้วเบอร์ลิงแฮม
And it's three points dropped.
ร้อยหก
Yeah, they really struggled to get to grips with the game, if I'm honest. Starts in midfield for me. Always seem to be second to the ball, and then just a few too many mistakes at the back too.
ปึ๊บเรียบร้อยเก้าร้อยครับ มา ได้นะครับแลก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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอีกคนนึงอ๋อไม่ใช่ผมต้องไปแลกตัวนั้นก่อนนะฮะแลกนักเตะก่อน ตัวนี้ครับ เอาใครก็ได้เนาะตัวที่เก้าร้อยเนี่ยเอาไปแลกเลยนี่ครับอ่าโอเคแลกแล้วแล้วตอนนี้ผมก็ไปแลกเบอร์ลิงแฮมแลกครับไปที่แลกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ตัวข้างล่างนะฮะขายอีกตัวหนึ่งตัวนี้โอเคยืนยันครับแลกเปลี่ยนครับปลดล็อกมาครับมาครับมาครับโอเคมาแล้วครับเตะลาลิก้าหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบล้านนะครับ โอเคเรียบร้อยฮะ ทีนี้ก็ไปเปลี่ยนนักเตะของเรา มาตรงนี้ฮะ โอเค เอามาเปลี่ยนตัวสำรองก่อน เบอร์ลิงแฮม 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 เบอร์ลิงแฮมมาครับร้อยหกครับ วางเลย แล้วก็ไปเปลี่ยนกาก้า นี่ อาร์ โอ วี ไม่ขึ้นนะ อาร์ โอ วี ของทีมไม่ขึ้นแต่ว่าอันนี้มีร้อยหกอันนี้ของทีมนี้บวกสามครับ เรียบร้อย โอเค อัปเดตไหมนี่มาเพิ่มแรงหน่อยนะ ได้ไหมโอ้ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอง ต้องหาได้อีกตัวหนึ่งขออีกตัวห้าสิบไม่ไม่ไม่ขึ้นเลยฝึกแล้วกัน ฝึกฮะฝึกฝึกฝึกนักเตะตัวเนี้ยมีเยอะอยู่ อีกอันนึงแปดสิบ อีกหน่อยนะ เก่งๆลองดูนะฮะลองดูนะ ว่ามันจะนั่นไหมปึ๊ก เวลเจ็ดนะ แค่เวลเจ็ดเองเหรอ แปดเก้าดิไหน โอเคได้อยู่ อันยิงร้อยสิบสี่นะฮะ ร่างกายเก้าสิบสามเอาอีกทีนึง สิบสิบเอ็ด อ่ะได้ ได้เลย เดี๋ยวจะเพิ่มแรงนะฮะโอเคได้แล้วฮะ ตอนนี้ ร้อยหกร้อยหกนะฮะ ภารกิจต่อไปก็จะเป็น ขอเป็นอ่า แอล บี นะฮะตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้อยากเปลี่ยนตัวนี้นะครับ แอล บี หา แอล บี นะ ตอนนี้ต่ำสุดมันขึ้นร้อยหนึ่งไงแล้วก็ แอล เอ็ม ก็ก็ก็โอเคอยู่แต่ว่าอยากเพิ่มกล้องหลังบ้างนะครับ มาลองดูสัก รอบนะอ่าเก็บของก่อน ได้ของได้ของได้ของอ่าโอเคได้เสื้อฮะ อ่าเสื้อครับ โอเคได้เสื้อใหม่ได้เสื้อใหม่ดูสิสวยไหม อืม อืม ลองดูครับ สวยไหมสวย โอเคแล้วก็ไปเล่นตรงโหมดนี้ โอเคเอาโหมดนี้ครับ เล่นเลย ลองดูเบอร์ลิงแฮมว่าจะ สวยหรูอย่างที่ ร้อยหกไหม <laughs> ถ้าไม่เหลือก็เปลี่ยนเป็นกากะเหมือนเดิมนะ <laughs> โอเคเบอร์ลิงแฮม ร้อยหกนะครับ
Away we go then for the second half. Can Real Madrid get themselves back on terms?
มาดูครับ ปึ๊บ เบอร์ลิงแฮม
Bellingham.
ยิงไกลด้วย
What a chance! And that's a decent save, at least certainly made it look that way.
แต่ไม่เข้า
Corner for Real Madrid as they look to get back into this game.
เรียบร้อยฮะโรนัลโด
In it goes! Level once again. What a game this is turning out to be.
Well, here's the replay, and it all starts with the delivery into the box. Just begging for someone to get on the end of it. And then what a great finish as well. It's a good connection with the ball, leaving the keeper with little chance. It's a fantastic goal.
What a chance here!
อ่าเบอร์ลิงแฮมนะครับ
The game had only just restarted after the last one.
And away we go again at two one.
อ่าบาโลเตลลี่ครับ ไปเบลลิงแฮม
Jude Bellingham. Pushing forward now to make the right choice. Real chance.
ยิงครับเออ
There's his second of the match, leading the way for the team.
ก็โออยู่นะ
Well, here we can see it again, and he shows great ability to get past his man. And the finish, it's hit with some power, some precision. Certainly a player in confident mood.
Ronaldo.
โรนัลโด
Genuine chance.
ให้เพื่อนยิงบ้างครับ
Here it is.
เออกองกลาง
Running away with it now.
กองหลัง กองหลังยิงประตู
Here's the replay, and what a strike this is. He gets so much power behind it. The keeper has no chance.
อ่าบาโลเตลลี่ครับส่งเบลลิงแฮม
Bellingham.
ปุ๊บปุ๊บ
Positive run in behind. Can he finish?
โอ้โห
Two becomes three as he completes his hat-trick. A superb performance.
Well, here we can see it again, and this is what he's capable of given the time and space. You've got to question the defending. Could they have got a tackle in earlier? It's a wonderful solo effort, though.
Working hard to win the ball back. And now the opportunity.
โอ้โห
Another goal.
สวยมาก ลูกนี้
And the sort of day supporters dream of and will savour for a long, long time.
Well, here we can see it again, and it's a really cool finish. He didn't overthink it, just made his mind up and slotted it home.
Luis de Galarreta. Real Madrid regaining possession.
วิ่งนะครับเบอร์ลิงแฮม
Now for the finish.
ดูงานจริงๆไปมาใหม่เลย
Maybe now.
โอ้โหประตูยืนงง
That's what the crowd here has come to see.
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคโอเคโอ เค
Well, if you watch this again, it's all about the run. You've got to question the defending, but I don't want to take anything away from his superb individual goal.
De Galarreta.
ชวดบาโลเตลลี่ครับ
Good work from Real Madrid to win the ball back.
จ๊บอ่า
He's in here.
ยิงไกลหน่อยนิด
It's in. A goal greeted with joy by most inside the ground.
ค่าตัวค่าตัว ชอบชอบตัวนี้
Sanchez.
ชวด
Mario Balotelli. Big chance here.
And it's there! And he's put that one away very nicely indeed.
เพิ่มแรงจังหน่อยฮะ
Ball rolling again, and if there were any doubts, they're surely settled now.
เพิ่มแรงให้หน่อย
Cristiano Ronaldo.
ซาก้าครับ
Saka.
เอ้ายิงไกล เอ้าฟาวครับ
Flag up here, offside.
เอ้าออฟไซด์เหรอเฮ้ยอะไรโอเค
And it's been cut out. There's the turnover.
เบอร์ลิงแฮมไป
Well, not long to go until the end.
ยิงไกลหน่อย
Real Madrid well in charge. Can he finish?
โอ้โห
That's as easy as it gets for a goalkeeper.
กรอบเบาครับแย่แย่ไป
And that is the final
โอเคหมดเวลาครับเก้าหนึ่ง
blast. Not the result that the visiting fans were hoping
แล้วหมดนี้ก็ ไม่ค่อยไม่ไม่ยากเท่าไหร่
for. Sue, what did you make of it all?
เป็น
Well, you can see how gutted some of the players are.
โหมดมือสมัครเล่น ลองอยากลองของเฉย
They know they've been poor today. Not just one or two, it was collectively all over the pitch. Much improvement needed for the next.
โอเคครับผมก็ในที่สุดก็ได้มาฮะตัวหนึ่งตัวนะครับนี่นะครับตัวนี้ครับเบอร์ลิงแฮมฮะร้อยหกจะอัพเป็นร้อยเจ็ดนะฮะรอเพิ่มแรงก่อนหาตัวเล่นก่อนครับ ซี บี อืมต้องเป็นหาหาตัวนี้นะฮะร้อยสองซาก้านี่ก็เตะดีนะฮะไม่อยากเปลี่ยนเลยจะเป็น อาร์ ดับเบิลยู อืมโอเค โอเค ก็มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับ บอกว่าผมวางตำแหน่งไม่ถูก <laughs> ก็จริงนะครับผมก็สลับปรับเปลี่ยนมั่วๆไปงั้นแหละโอเคครับผม คลิปนี้ก็เอาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับผม